น้องๆชอบสโนไวท์แบบในอดีตหรือปัจจุบันคะ คอมเมนต์มาบอกพี่ด้วยนะ ก่อนชมคลิปฝากกดติดตามทั้งใน YouTube และ TikTok กดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ สโนไวท์ในอดีต
สวัสดีค่ะ เราคือสโนไวท์ในอดีต ผิวของเราขาวราวกับหิมะ
สโนไวท์ปัจจุบัน
สวัสดีค่ะทุกคน เราคือสโนไวท์ปัจจุบันปี 2021 เนื่องจากภาวะปัจจุบัน โลกร้อนขึ้น มลพิษก็มากขึ้น จึงทำให้เราผิวคล้ำลง ไม่ขาวใสเหมือนเมื่อก่อน
สโนไวท์ในอดีต
สโนไวท์สมัยก่อนก็จะใส่กระโปรงยาว จะได้มีความเป็นกุลสตรีแบบผู้หญิงสมัยก่อน
สโนไวท์ปัจจุบัน
สโนไวท์สมัยปัจจุบันก็จะใส่กางเกงขาสั้นแทนกระโปรงยาวคลุมพื้น เพราะในโลกปัจจุบันเราต้องทำงานแข่งกับเวลามากขึ้น
สโนไวท์ในอดีต
คุณคนแคระทั้ง7ไปทำงานนอกบ้านแล้ว ส่วนเราเป็นผู้หญิงก็จะดูแลความเรียบร้อยภายในบ้าน
สโนไวท์ปัจจุบัน
สมัยเนี้ยเราไม่ต้องมานั่งทำงานงกๆเป็นนางทาสแบบสมัยก่อน เพราะเรามีเครื่องอำนวยความสะดวกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้า เครื่องล้างจาน แล้วก็เครื่องดูดฝุ่นทำให้เรามีเวลามากขึ้น
สโนไวท์ในอดีต
ฮ่า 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 ฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่า ชีวิตฉันมันช่างน่าเศร้าหัวใจ ตั้งจากวังมาไกล อยู่ให้ห่างคนใจร้าย หวังว่าวันหนึ่งจะได้เจอผู้พิทักษ์เช่นเจ้าชาย ชีวิตคงวางใจ อยากฝากชีวิต
สโนไวท์ปัจจุบัน
ฉันชื่อสโนไวท์ที่ไม่ได้โลกสวยเหมือนในนิทานอยู่บนโลกมานานจนถึงปี 2021 ถูกแม่เลี้ยงใจลายแม่ชีวิตจนขาดที่พึ่งโชคยังดีที่บุญยังถึงได้คนแค่ช่วยไว้ เพราะความสวยเป็นเหตุแท้ๆเลยสโนไวท์เอ้ย พระเจ้าน่าจะทำให้เราสวยน้อยกว่านี้สักนิดนึง ป่านนี้เราคงได้อยู่ในวังสุขสบายไปแล้ว
สโนไวท์ในอดีต
บินระวังระวังนะคะคุณนก ระวังชนก้อนเมฆอะไรนะคะคุณกระรอกอยากได้อาหารหรอ รอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวสโนไวท์จะเอามาให้
สโนไวท์ปัจจุบัน
นกอะไรกระรอกอะไรอย่าให้เห็นนะ เดี๋ยวจะมาทำอาหารให้หมดเลย หนูมาแต่ไหนก็ไม่รู้ วันนี้ว่าจะทำต้มเล้ง เดี๋ยวขอตัวไปตั้งหม้อก่อนนะ
สโนไวท์ในอดีต
ฉันกำลังเฝ้ารอเจ้าชาย เจ้าชายที่มีรักแท้ ที่จะพาฉันผ่านพ้นอันตรายทั้งปวง
สโนไวท์ปัจจุบัน
เราจะไม่รอคอยเจ้าชาย เพราะว่า ไม่รู้ว่ามีอยู่จริงหรือเปล่า จะมาตอนไหนก็ไม่รู้
สโนไวท์ในอดีต
เอ๊ะใครมาเคาะประตู มีใครอยู่บ้านไหมจ๊ะ สวัสดีค่ะคุณป้ามาพบใครเหรอคะ ฉันข้ามภูเขามาหลายลูก รู้สึกจะเป็นลมขอเข้าไปพักข้างในบ้านหน่อยจะได้ไหมจ๊ะ เชิญเข้าบ้านก่อนค่ะ
สโนไวท์ปัจจุบัน
ขอเข้าไปพักข้างในบ้านหน่อยจะได้ไหมจ๊ะ นี่ป้ามาขอเข้าบ้านคนอื่นได้ยังไง คนไม่รู้จักกัน บ้าเปล่าวุ้
สโนไวท์ในอดีต
นางสโนไวท์ถ้าโลกนี้ไม่มีแก ฉันก็จะกลับมางามเลิศในปฐพีเหมือนเดิม งั้นแกก็ตายซะ คุณป้า ปล่อย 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 ปล่อยฉัน ปล่อย
สโนไวท์ปัจจุบัน
ฉันไม่ใช่สโนไวท์สมัยก่อนนะที่จะให้ใครมาทำร้ายง่ายๆนางแม่เลี้ยงใจร้าย แกโดนแน่ นางเด็กสโนไวท์ฉันเป็นแม่เลี้ยงแกนะ แกจะทำแบบนี้กับฉันไม่ได้ <coughs> ฉันยอมแล้ว ฉันยอมแล้ว <coughs>
สโนไวท์ในอดีต
กินแค่คำเดียวคงไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง
สโนไวท์ปัจจุบัน
ปลอดภัยไม่ต้องกลัวยาพิษ สโนไวท์สมัยก่อน เรามีเพื่อนเป็นสัตว์ป่า แล้วก็คนแคระทั้งเจ็ดสโนไวท์สมัยก่อนมีเพื่อนเป็นสัตว์ป่า ส่วนสโนไวท์ปัจจุบันก็มีเพื่อนเป็นสัตว์บ้านเช่นจิ้งจกแล้วก็ตุ๊กแก อับแอะ อับแอะ